หืม
จะตัดทิ้งเหรอ
เอาก็พี่ยิมไปจับอะไรมา จับมดใช่ไหม
อะไรแมง
แมงใช่ไหม
มันก็คือแมง แมงแมงแมง แมงแมง
มันมีพิษหรือเปล่าไหนพอดูดิพอดูก่อน ไหนตรงไหนตรงนี้เหรอ นิ้วนี้เหรอ ไหน ดมดูสิ เนี่ย พิษมันแรงมากเลย ต้องตัดนิ้วทิ้งนี้ตัดนิ้วนี้ใช่ไหมถ้าไม่ตัดตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะลามมาถึงแขนตรงนี้เราก็ต้องได้ตัดแขนนี้ออก จะให้พ่อตัดให้หรือให้หมอตัด ฮะ บอกแล้วอย่าไปจับอย่าไปจับชอบไปจับอะไรมั่วไปหมดเลย
งั้นน้องยิมล้างมือ
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ให้ คุณหมอดู